เดี๋ยวจะพาไปดู แพะบนห้องคอนโดนะครับ นะคลิปนี้จะพาไปดูแพะที่อยู่ข้างบนนะครับ จะดูว่า สร้างคอกแพะยังไงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเหมือนบันไดแต่ว่าก็จะเป็น เดินขึ้นลงได้นะครับ คนก็ขึ้นได้ ลูกเขาอย่างนี้นะครับ เนี่ย ลูกก็ตามแม่ไป มาลูก ลูกแพะนะครับเนี่ยร้องหาแม่นะครับ ร้องหาแม่นะครับ เนี่ย อยู่บนบ้านแพะนะครับ ร้องหาแม่เขานะครับ เห็นไหมฮะข้างบนเนี่ยก็มาก็มีอาหารนะนี่มีหลายตัวนะครับ เนี่ยเป็นคอกนะครับ ที่ ใส่อาหารแพะนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ เนี่ยมีที่ใส่อาหารนะฮะแพะก็จะขึ้นมากินขึ้นขึ้นลงลงนะครับ นะ เห็นไหมฮะ คอกแพะนะครับ ก็มีคอก ห้องของใครของมันก็ กลางคืนก็ขึ้นมานอนพักผ่อนนะครับ ข้างบนนี้ บางครั้งเวลาตกลูกก็ตกลูกอยู่ข้างบนนี้นะครับ เนี่ยกินอาหารครับ เห็นไหมเขาจะกินอาหาร นะกินอาหารนะครับ นะ จะชอบกินอาหารครับ ขึ้นมาแล้วนะฮะขึ้นมา บางตัวก็ขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นมากินอาหารนะครับ เป็นแม่พันธุ์ที่มี บางตัวก็มีท้องแก่แล้วนะครับ บางตัวก็พร้อมที่จะคลอด นะครับ นี่เป็น บ้านหลังหนึ่งนี่มาแล้วนะครับนี่แพะตัวนี้ เป็นแพะของป้าเปียกนะตัวนี้มีท้องนะครับ อีกไม่นานคาดว่าจะตกลูกนะครับ นี่เป็นแพะตัวนี้เป็นของป้าเปียกนะฮะ แพะตัวนี้นะฮะ ป้าเปียกเอามาให้ คุณพ่อแสวงเลี้ยงนะครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมด6 ตัว ถ้าตัวนี้คลอดออกมาก็จะเป็น7 ตัวนะครับ ของป้าเปียกนะครับ เป็นแพะ นะฮะพันธุ์ ผสมนะครับ พันธุ์ผสม ก็ไม่ใช่แพะใหญ่เกินไปนะครับ เป็นพอดีพอดีนะ นะเขาขึ้นลงลงอย่างนี้มันก็ขึ้นไม่ยากนะครับ ขึ้นลงง่ายนะครับ เขาก็จะชอบอยู่อย่างนี้นะครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์นะ สวัสดีครับ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์สวัสดีครับ เป็นพ่อพันธุ์นะฮะ เขาก็จะมี การ ขยายพันธุ์นะครับ จากพ่อพันธุ์ตัวผู้ไม่กี่ตัวนะครับขึ้นไปแล้วครับ เห็นไหมขึ้นไปแล้วนั่นมีการ ปะทะกันด้วยนะหยอกกันนะครับ เป็นตัวผู้ ตัวผู้ด้วยเหมือนกันนะฮะผู้ ก็เหมือนเขาก็หยอกล้อกันนะครับ ไม่ถึงขั้นจะสู้กัน มากนะครับ ก็ธรรมดานะครับขึ้นไปแล้วนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นอีกคอกหนึ่งทางนี้นะครับ ก็เป็นอีกคอกหนึ่ง อันนี้ก็มีลูกเยอะนะตอนนี้ลูกก็น่าจะ20-30 ตัวนะครับมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรเนี่ย หนูชื่ออุ้มหน่อยนะเนี่ยเห็นไหมเขาให้เราอุ้มด้วยนะครับเนี่ย เขาให้เราอุ้มด้วยนะครับ นะ ให้อุ้มด้วยนะฮะ นี่แม่สีขาวนะครับนี่ก็ลูกเนาะ ลูกสีขาวนี่ลูกอยู่กับแม่นะฮะ นะ กับแม่ นี่ก็กินอาหารนะครับ อยู่ข้างบนเนี่ยก็มีนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับนี่ก็เป็น ลูกแพะกำลังเป็นหนุ่มก็มีนะฮะเป็นวัยรุ่น นะแม่นี่ก็มีลูก2 ตัวนะครับเพิ่งคลอดนะนี่ลูกของเขา นะลูกออกมา2 ตัวเลยนะเป็นลูกของแม่นั้น แม่นี่ก็ออกตกลูก2 ตัวนะครับ นี่แม่นี้นะแม่สีดำเนี่ยลูกของเขา2 ตัวนะครับ นี่ลูกของเขานะน่ารักมากเลยนะครับ นั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นลูกของเขานะฮะ นี่ก็2 ตัวนี้ก็เป็นลูกแม่เดียวกันนะครับ ลูกแม่เดียวกันนะครับ นี่ก็เป็น บ้านแพะอีกหลังหนึ่งนะครับของคุณพ่อแสวงคุณพ่อแสวงมี2 หลังนะครับ นี่ก็ กำลังอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งโตแล้วนะครับ นี่ก็เป็นพี่น้อง2 ตัวนี้นะครับ นะ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในคอกนี่แหละนะฮะขึ้นลงลงกินอาหารนะครับ กินอาหาร ตอนนี้แพะของป้าเปียกก็มี6 ตัวนะครับถ้าออกมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น7 ตัวนะครับตอนนี้ นะ คอกนี้ก็มีประมาณ50-60 ตัวนะครับของคุณพ่อแสวงนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับโอ้วิ่งมาหาเลยนะครับ เขาเจอเราเขาก็วิ่งมาหานะครับ น่ารักมากนะครับมาหาคน เห็นไหมฮะ มาหาเลยนะครับ พอเจอเราเนี่ยเขาจะวิ่งมาหาเลยนะครับ น่ารักในตัวหนึ่งก็น่ารักนะครับตัวนี้ก็น่ารักครับมา กินหญ้าไม่ใช่หญ้าหญ้าก็กินนะแต่ว่านี่เป็นใบปาล์มเขากินเขาชอบนะครับ นี่เห็นไหมครับมาแล้วนี่ สักหน่อยก็โตเป็นหนุ่มนะครับ ขยายพันธุ์เร็วนะครับ ตก ออกแต่ละครั้งตกลูกก็ตกครั้งละ2ตัวนะฮะส่วนใหญ่นะ2ตัวแต่ว่าถ้า แม่พันธุ์ตัวเล็กอยู่ก็จะตัวเดียวอย่างนี้นะครับ ปีหนึ่งก็ออก2ครั้งนะครับ ก็คนที่ เลี้ยงได้ก็ต้องชอบนะครับ มีความชอบมีความรักกับสัตว์นะครับ ก็ต้องขยันหาอาหารนะครับให้กับ เขากินทุกวันนะครับเขาก็กินเก่งเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ กินไม่เก่งนะครับถ้าเราเลี้ยงไม่ดีเขาก็จะไม่สมบูรณ์นะครับเราต้องเลี้ยงให้ดีนะฮะ เห็นไหม2ตัวนี้น่ารักมากนะครับเป็นแพะนะฮะ2ตัวเนี่ยนะ ตัวหนึ่งท้องตัวหนึ่งยังไม่ท้องนะครับ น่ารักนะเป็นคู่อยู่เป็นคู่เป็นกลุ่มของเขา ก็พักผ่อนกันคุยกันนะ บางครั้งเขาอาจจะคุยกันเหมือนคนเนี่ยนะฮะเขาก็เข้าใจภาษาสัตว์นะครับ เราไม่ฟังไม่รู้แต่ว่าเขาอาจจะคุยกันอยู่นะครับสื่อสารกัน นะครับก็นี่เป็นภาพรวมนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณคุณพ่อแสวงที่ให้ ข้อมูลแล้วก็ให้มาชมฟาร์มของคุณพ่อแสวงขอบคุณที่ท่านได้ ดูแลแพะของป้าลุงที่นี่ด้วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับเพื่อให้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ เป็นฟาร์มแพะที่อยู่ที่อำเภอสิรินธรนะครับ ก็เป็นพี่น้องของเราที่ เลี้ยงแพะมาหลายปีแล้วนะครับก็ได้ผลดีนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลงไลฟ์ก่อนนะครับขอลงคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ